Paw Patrol Paw Patrol จะรีบไปได้ทันที สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว paw Patrol นี่ มีหลายตัวมาก แล้วมันสามารถไขลาน เดี๋ยวผมจะมาบอกชื่อทีละตัว ไปดูกันเลยสวัสดีหน่อยแล้วแก
สวัสดี
ทำไมไม่พูดคำว่าค่ะล่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจะว่าตายกับน้องผมเหลือเกิน มา
เกดยังไม่รู้อะไร
ยังไม่รู้อะไรล่ะทำ YouTube มานานแล้ว นี่ตัวนี้มีชื่อว่า Ryder ส่วนตัวนี้ก็มีชื่อว่า Sky อันนี้ก็คือ Chase อันนี้ก็คือ Marshall อันนี้ก็คือ Rubble อันนี้ก็ Everest อันนี้ก็ Rocky อันนี้ก็ Zuma ไปแล้ว ส่วนนี้ก็คือ Robodog ว่ารีวิวไปแล้วจำไม่ได้อะไปทวนคลิปเอาเอง โอเค มา นี่ มันสามารถไขลานได้ ทำไมมันช้าจังอะ Love and แรงเป็นเจ้า
ตัวบ้างดิตัวนี้บ้าง
สกายอะ
ไปนะ เบรกเลย ตัวนี้เร็วอยู่ แกขอตัวนี้ โอ้โห ขับได้เร็ว
ล็อกกี้ เดี๋ยวผมจะมา พอหยุด
ก็ยังไม่ได้ลองตัวนี้
โอ้โหไม่ต้องลองพี่ลองไปแล้ว นี่ล็อกกี้ครับเป็นช่างหรือว่าเป็นผู้เก็บขยะนะ นี่เขาสั่งแล้วก็มีตรงนี้สามารถยกได้ทั้งสองอันเลย ส่วน ตัวนี้ครับเอเวอเรสต์เป็นหมาที่ผจญอยู่ในหิมะ นี่เห็นไหม มีที่ขี้ที่หลัง ที่ครีบเลย และตัวนี้ก็คือสกายที่มีใบพัดเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถหมุนได้ เชสเหรอ เชสไม่มีอะไรพิเศษเลยอะ นี่เชสเป็นตำรวจนั่นเองเชสยินดีรับเคส ตัวนี้ก็คือไรเดอร์มีหน้าที่ดูลูกหมานะครับแล้วก็เป็นผู้ดูเลี้ยงดูแล เขาขี่ ATV ตัวนี้ก็คือซูมาเป็นหมาที่อยู่ในน้ำนะ เป็นหมาที่อยู่ในน้ำครับ นี่ และตัวนี้ก็คือมาเชลเป็นนักดับเพลิงนะฮะ นี่นักดับเพลิง และตัวนี้ก็คือรับเบิลเป็น engineer หรือว่าผู้ก่อสร้าง นักก่อสร้าง นี่เป็นหมา และตัวสุดท้ายนะครับโรโบด็อกเป็นหมาหุ่นยนต์ที่ไรเดอร์สร้างขึ้น นี่เขามีรถขับ เดี๋ยวผมจะมาพูดคำติดหูของเหล่า paw patrol กัน โดยเฉพาะพวกลูกหมานะเริ่มจากตัวแรกมาเชล พร้อมสำหรับช่วยเหลือโรโรแล้วครับ ต่อไปซูมาลงน้ำกันเลย แล้วก็ต่อไปรับเบิลรับเบิลแรงเป็น double ต่อไปก็เชส เชสยินดีร็อกเคส ต่อไปก็ล็อกกี้ ไม่เอาอย่าทิ้งใช้ไปได้ แล้วก็มีคำครับ เขียวแปลว่าไปได้ สกายล่ะ บินขึ้นฟ้ากันเลย แล้วก็เอเวอเรสต์ น้ำแข็งหรือหิมะ ฉันก็พร้อมลุยแล้ว โอเค ถ้าใครชอบการ์ตูน paw patrol คอมเมนต์หรือว่ากดไลค์มาก็ได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จบคลิป.